สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำต้นผักลงกล่องกันนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำก่อน เติมน้ำใส่กล่องโฟมก่อนนะคะ
แม่วินเอารถ แม่วินเอารถ
ไปเล่นด้วยกัน ไปเล่นด้วยกัน
วินบอกว่าของทั้งหมดนั้นเป็นของวิน
ไปเล่นไม่ถ้าไม่แบ่งกันแม่จะเอาคืนทั้งหมดไปมาวินแบ่งพี่ดารินเล่นด้วย อย่าทำอย่าทำ
แม่แกะไม่ได้
มันแกะมันไม่ต้องแกะ
ทำไม
ใส่น้ำแล้วนะคะ ใส่น้ำให้เต็ม แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวมันต้องวิ่งนะไม่ได้หรอ
อันนี้คือปุ๋ย A
แม่มันต้องวิ่งไปเหรอเดี๋ยววิ่ง เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง เราออกไม่ได้
ปุ๋ย A นะคะ ใส่ลงไป
แม่ซื้อโมเดลให้น้องอีกบ่อยแล้วเหรอ พี่ลินอันนี้โมเดลนะ
คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ต่อมาเป็นปุ๋ย B นะคะ
แม่วินบอกว่าโมเดลรถเป็นของมาวิน
เล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกัน
มาวินไม่ให้เล่นมาวินให้พี่เล่นไหม
อันนี้เป็นฝาหลังที่เราเจาะรูแล้วนะคะ
แม่วินไม่ให้หนูเล่น
อันนี้เป็นต้นอ่อนที่เราเพาะ ต้นอ่อนที่เราเพาะไว้ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่นะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิต ตอนที่ใส่ให้ดูนะคะ นี่คือต้นอ่อนที่ดึงออกมาแล้วนะคะ บีบลำต้นแบบนี้ แล้วใส่ตรงขาย เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จุ่มน้ำ ให้ราก ที่ลงแบบนี้เอาลง ง่ายมาก อันนี้ก็คือจะเป็นพวกสลัด
แม่นี่คือได้ไหม
red oak green oak red cos green cos อะไรประมาณนี้ค่ะ จำไม่ได้ว่าไหนเป็นอันไหน ต้นก็ โตแล้ว ให้รากจุ่มลงไปที่น้ำนะคะ ให้ฟองน้ำจุ่มลงไปด้วย บีบแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ จุ่มน้ำ ให้รากเป็นแบบนี้ แล้วก็ลง
แม่ต้องแกะไม่ได้ แม่ต้องแกะอันนี้ไม่ได้
แล้วเขาไม่ให้แกะเขาให้วางไว้เฉยๆมันวิ่งไม่ได้ แบบนี้นะ
ตัวเดียวใครอ่ะ แม่ไม่เปิดประตูได้
ไปเล่นกับพี่ลินปะ
แม่อันนี้มันเปิดประตูได้ แม่ หนูอยากได้หมูแม่เป็นแม่หนูเล่นอันนั้น
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาฟ้องแม่ทำงานอยู่ไปไกลๆ ไปไกลๆตรงนี้ ไป
อยากเล่น
ร่วง บีบอย่างนี้นะคะ จุ่มน้ำ ให้ราก ดูรากดีๆนะคะ บางทีมันพันอยู่ข้างในก็ให้เอาลงมาแบบนี้ นี่เด็กงอแงมาก เดี๋ยวเดินไปเอาต้นอ่อน นี่น่าจะเป็น green oak หรือ red oak ครบแล้วนะคะ จะพามาชม นี่ ต้นอ่อนของเรา อันนี้เป็นล็อตที่2ของลินาราฟาร์ม ฝั่งนี้ก็ลง 4 กล่อง อันนี้เป็นล็อตแรกนะคะ อร่อยมาก ก็จะพยายามเก็บกินให้หมด จะได้ลงล็อต ต่อๆไป ต้นอ่อน อันนี้น่าจะเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้ง กวางตุ้งก็ กินไปแล้ว1ล็อต ก็โอเคเลย โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ